สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์สี่ถ้วย จะทำอะไรในวันนี้นะคะ ต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะสี่ถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ ในสิ่งที่เราวางแผน หรือว่าในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะนะในส่วนของการงานนะคะ ต้องไม่ใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภท กลุ่มประเภททีมนะคะ คนที่มีอำนาจขอโทษคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะนะบางคน จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่จะเป็นข่าวที่ไม่ดีนะคะ เป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะรวมทั้งมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะสามไม้เท้านะคะ การงานนะคะ คุณก็ยังมีความขยันนะคะ มีความกระตือรือร้น หรือบางคนก็เรียกว่าทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ การงานอาจจะไม่ได้ดังใจบ้างนะคะ มันอาจจะก็เรียกว่า อาจจะล่าช้านะคะ ได้ด้วย ราชินีถ้วยนะคะนะอาหารการกินนะคะ ก็ยังกินเยอะนะคะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ บางคนหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ วันนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะนะมีโอกาสกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ คนโสดนะคะ อยากอยู่คนเดียวนะคะ นะจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะ โชคลาภเลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข4 030นะคะ 4030นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ6ถ้วยนะคะ4 เหรียญ The Chariot นะคะ2ถ้วย คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะ ที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะ จะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะนะบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะ ไปเจอนะคะญาติพี่น้องนะคะนะได้ด้วยนะคะนั้นถ้าในส่วนของการเงินนะคะ รู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะ บางคนเขาเรียกว่าถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในช่วงนี้แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะนะมีดวงเดินทางนะคะ ใครบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังทำวีซ่านะคะ อยากเดินทางกลางถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะ ใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรือเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะหวนกลับมานะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถใหม่ อยากเปลี่ยนรถใหม่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยุทธยานพาหนะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีมีเลข6472นะคะ6472นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ Wheel of Fortune นะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะนะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ลัคกี้นะคะ บางคนนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ รวมทั้งนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นเขาเรียกว่าจะทำอะไรเราก็ต้องเผื่อใจบ้าง อย่าไปเร่งกับเวลานะคะ อย่าไปฟิกกับเวลานะคะนะบางคนนะคะไปเร่งกับเวลามากเกินไปนะคะทำให้เขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะสี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะมีความมั่นคงดี ใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะนะบางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่นะคะนะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสิ่งต่างๆนะคะน่าจะมีความโชคดีนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะ การเดินทางบางคนมีโอกาสย้ายบ้านนะคะนะกลับถิ่นฐานบ้านเกิด หรือย้ายสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ บางคนได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ก็ได้ด้วย ถ้างานทางด้านโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ หรือประเภทการพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ หรือต้องใช้แบบยวดยานพาหนะนะคะ งานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะนะบางคนบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะนะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0444นะคะ0444นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเจตริกนะคะความรับผิดชอบนะคะนะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะใครบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญานะคะนะบางสิ่งบางอย่างนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะในด้านของการงานนะคะยังมีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะเขาเรียกว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะนะจะมีเพื่อนนะคะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะในช่วงนี้คนวันพุธนะคะก็ ไม่มีศัตรูนะคะคิดดีกับคนอื่นคนอื่นก็คิดดีกับเรานะคะคิงเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะจากผู้ชายนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะเงินก้อนใหญ่รออยู่นะคะ7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายอยากจะทำไปหมดนะคะอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะแต่จะทำอะไรก็เขาเรียกว่าความสำเร็จก็รออยู่นะคะ ความรักคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะโชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข1007นะคะ1007นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส Judgment นะคะคำพิพากษานะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่า รอบคอบมากขึ้นนะคะนะปรงกับชีวิตนะคะนะอดีตสอนอะไรมากๆมามากมายนะคะใครหลายๆคนก็เขาเรียกว่าคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันนะคะรอบคอบนะคะความละเอียดมีมากขึ้นนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ไปวัดไปทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับลง เขาเรียกว่ากับความเป็นความตายนะคะหรือไปทำบุญลงศพก็ได้นะคะนะในช่วงนี้นะคะขอให้ คนวันพฤหัสนะคะไปทำบุญกับ ลงศพนะคะคนเป็นคนตายนะคะนะจะยิ่งเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะนะถ้าในส่วนของใครที่มีคดีความก็ จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะคำพิพากษาก็เรียกว่าตัดสินแล้วนะคะ นะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดนะคะเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะนะจากบุญและก็กรรมที่ทำมานะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะเขาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตาย แล้วนะคะ ฟื้นคืนชีพมานะคะนะในส่วนของการงานนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะหรือบางคนในช่วงนี้เขาเรียกว่าทำงานเยอะงานมากนะคะ ทำงานสักกระเบือนะคะยันเรือรบได้เลยนะคะ5ดาบนะคะการงานในวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะน่าจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะต้องใช้ความรอบคอบให้มากนะคะการงานนะคะอาจจะโดนขัดแข้งขัดขาหรือว่าอาจจะทำให้กิจการงานของเราล่าช้าได้นะคะนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมี5ดาบนะคะก็ เขาเรียกว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้เราเงียบนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สเตรนนะคะเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนนะคะนะพร้อมลุยพร้อมสู้เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะถ้ามี เขาเรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะใครบางคนก็ค่อนข้างจะดื้อได้ด้วยนะคะนะต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะเรา ต้องเขาเรียกว่า อย่าเอาแต่ใจนะคะนะต้องฟังคนรอบข้างบ้างนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะ ในวันนี้อาจจะมีงานเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะนะก็ขอใช้ความรอบคอบให้มากนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะนะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่นะคะมีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้นะคะก็เรียกว่าแบบไม่ได้วางแผนเลยนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะนะเขาเรียกว่าคนที่เก่งนะคะสเตรนนะคะ เก่งนะคะอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0858นะคะ0858นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ7ถ้วยนะคะความฝันความหวังนะคะความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะใครหลายๆคนก็เรียกว่าจินตนาการนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ The Death นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะใคร บางคนนะอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือไปตรวจเช็คสุขภาพก็ได้นะคะบางคนก็จะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายการเจ็บการป่วยนะคะงานอัปมงคลนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะนะถ้าในส่วนของความรักก็ คนวันศุกร์ก็ยังมีคุณสามีนะคะเอาใจใส่ดูแลนะคะเป็นอย่างดีนะคะสามถ้วยความรักความผูกพันนะคะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่ามีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่รายจ่ายอาจจะค่อนข้างจะเยอะบางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะความรักนะคะจะได้พบรักพบคนถูกใจเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7303นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ โอ้ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่ดาบ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะกำลังรอคอยนะคะบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะสี่ดาบเขาเรียกว่า เวลารอคอยนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะรอโอกาสนะคะ สุขภาพนะคะใครหลายๆคนนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาจจะต้องพักฟื้นสัก 2-3 วันหนึ่งนะคะนะก็อาจจะดีขึ้นหรือบางคนก็เจ็บตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกนะคะหาเวลาไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะน่าจะทำให้เรา เขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายนะคะ8ถ้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ8ถ้วย4ดาบนะคะ นะก็เรียกว่ารีแลกซ์นะคะจะทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเดินทาง ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะคะดึกดื่นมืดค่ำนะคะต้องพักผ่อนนะคะระวังความดันนะคะวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรน The Hierophant นะคะเกี่ยวข้องกับ งานศพนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครมีโอกาสไปทำบุญนะคะนะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าบางคนอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากไป สวดมนต์ขอพรนะคะได้ด้วยนะคะนะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ The Hierophant เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากคุ้มครองดวงชะตาเรานะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา Hanged Man โหคนวันเสาร์นะคะ นะระวังสุขภาพนะหมอการเน้นสุขภาพวันนี้นะคะนะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนปวดหลังหรืออยู่ในช่วงของหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ลำไส้ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลหรือบางคนรอคอยผ่าตัดอยู่หรือเปล่านะคะนะก็อาจจะกังวลนะคะนะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ นะได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่เราก็จะได้รับ เขาเรียกว่า ทุกอย่างการรักษาจะดีขึ้นจะไปเจอหมอดีหมอเก่งนะคะ The Hierophant นะคะเขาเรียกว่าหมอดีหมอเก่งหมอที่รักษาโรคหายหรือว่าหมอเฉพาะทางนะคะนะในช่วงนี้ก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ ส่วนทางด้านของ คนวันเสาร์นะคะอยากบอกการอยากให้ไปพักทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับ คนตายนะคะทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะนะรวมทั้ง ทำบุญเกี่ยวกับคนพิการนะคะจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานบางคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะต้องระวังเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอยู่กันคนละที่หรือเปล่านะคะบางคนอยู่กันคนละที่หรืออยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันนะคะเข้ากะสวนทางกันนะคะมีโอกาส บางคู่นะคะมีโอกาสมีปัญหานะคะระวังความปัญหานะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะบางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้เลยนะคะนะต้องจูงมือกันไปทำบุญนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนยังโหยหาอดีตยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะนะก็อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะส่วนโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้โชคลาภ ไม่โดดเด่นนะคะแต่สำหรับใครที่ชอบนะคะก็ เลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข4 8 5 2นะคะ4852นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ